ข้าวนาปัง เฮ็ดข้าวนาปังข้าวไรเบอรี่ หว่านได้เดือนหนึ่งแล้วนี่ กำลังใส่ปุ๋ย เฮ็ดนาอินทรีย์ หมักขี้แพะขี้แกะใส่ เอาขี้เป็ดมาหมักใส่ ใส่ปุ๋ย เคมีแหน่ บ่หลาย ได้เดือนหนึ่งแล้วนี่ งามดีอยู่ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยก็งามอยู่ เจาะน้ำบาดาล ใส่แผงโซลาร์เซลล์ สูบเฮ็ดนา แปลงนี้เฮ็ดสี่ไร่นี่ น้ำบาดาลบ่อหนึ่งกับน้ำสระสองสองสระ ได้เดือนหนึ่งแล้วใกล้สิพอซ่อมแล้ว น้ำสระน้ำคลอง เนี่ยสระ มีบาดาลบ่อหนึ่งกับสระสองสระ แปลงนี้เฮ็ดสามไร่ครึ่ง